เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตามองหลังกองทัพสหรัฐว้าหรือว้าแดงตั้งฐานที่มั่นรุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยเขตรอยต่อระหว่างอำเภอปางมะผ้าและอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่ามกลางข้อห่วงใยสถานการณ์อาจลุกลามบานปลายหากไทยและเมียนมาไม่สามารถเจรจาให้กองทัพสหรัฐว้าถอยร่นออกจากพื้นที่ซึ่งกองทัพว้าก็อ้างสิทธิ์เช่นเดียวกัน ที่สำคัญกองทัพสหรัฐว้าถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่กองทัพเมียนมายังต้องเกรงใจและไม่กล้าต่อกร ด้วยมีพี่ใหญ่อย่างจีนคอยหนุนหลังมาอย่างยาวนาน ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามครับ กรณีที่กองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA สั่งเสริมกำลังทหารพร้อมอาวุธหนักอาทิปืนคอขนาด 81 มิลลิเมตรและปืนคอขนาด 120 มิลลิเมตรเข้าเพิ่มเติมที่ฐานดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและฐานย่อยอีกรวมกว่า 5 ฐานบริเวณเขตรอยต่อระหว่างฝั่งตรงข้ามอำเภอปางมะผ้าและอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำมาสู่ข้อท้วงติงของทางการไทยสั่งให้กองทัพสหรัฐว้าหรือกลุ่มว้าแดงถอนกำลังออกจากพื้นที่ของไทย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าช่วงวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2567 สมาชิกระดับสูงของกองทัพว้าแดงได้เดินทางมาพบปะกับเจ้าที่ของไทยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อหารือปัญหาเรื่องยาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองและการลุกล้ำแผ่นดินไทยของกองทัพว้าในพื้นที่ดอยหัวม้าและพื้นที่ใกล้เคียง โดยทางการไทยได้ขอให้ว้าแดงถอนกำลังที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตของไทย โดยทางคณะผู้แทนของว้าได้รับข้อเสนอของฝ่ายไทยไปรายงานให้กับกองบัญชาการกองทัพสหรัฐว้า UWSA ที่เมืองปางซางและจะให้คำตอบต่อฝ่ายไทยภายในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ขณะเดียวกันกองกำลังของกลุ่มว้าแดง UWSA โดยกองพลน้อยที่ 778 ได้สั่งการให้กองกำลังติดอาวุธทหารว้าแดงที่วางกำลังเผชิญหน้ากับทหารไทยรวบรวมพิกัดที่ตั้งของฝ่ายไทยและกองกำลังกู้ชาติรัฐฉานพร้อมถ่ายภาพฐานที่ตั้งของทหารไทยและรายงานให้กองบัญชาการกองทัพว้าที่เมืองปางซางเป็นการด่วนเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ด้านกองทัพภาคที่ 3 ชี้แจงข้อเท็จจริง โดยใช้กลไกความร่วมมือในทุกระดับ ได้แก่คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น หรือ TBC แม่ฮ่องสอนลอยก่อ และคณะกรรมการ TBC แม่สายท่าขี้เหล็ก นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ระหว่างกองทัพภาคที่ 3 กับสำนักงานปฏิบัติการพิเศษที่ 4 ของกองทัพเมียนมา และคณะกรรมการระดับสูง คือกองบัญชาการกองทัพไทย กับกองทัพเมียนมา ซึ่งได้แก้ปัญหาจะเริ่มจากเบาไปหาหนัก ซึ่งการพูดคุยทุกกลุ่มทุกฝ่าย เพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งร่วมกัน ให้ปัญหายุติโดยเร็ว เส้นเขตแดนของไทยและเมียนมาตั้งแต่จังหวัดเชียงรายถึงจังหวัดระนอง รวมถึงพื้นที่ทางทะเล ยังไม่สามารถปักปันเขตแดนร่วมกันได้ครบทุกพื้นที่ ซึ่งบริเวณที่ปรากฏตามข่าว ยังไม่มีการสำรวจ และปักปันเขตแดน ทางนี้กองทัพภาคที่ 3 ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนของทุกระดับแล้ว และปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการเจรจาระหว่างรัฐต่อรัฐ กองทัพภาคที่ 3 ยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนยังอยู่ในภาวะปกติ ประชาชนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย รวมถึงความสัมพันธ์ตามแนวชายแดนยังคงอยู่ในระดับที่ดีต่อกัน โดยกองทัพภาคที่ 3 ยืนยันพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติ และพี่น้องชาวไทยอย่างดีที่สุด ทั้งนี้พื้นที่พิพาทระหว่างกองทัพไทยและกองทัพสหรัฐว้า ซึ่งถูกกองทัพว้าแดงบุกยึดได้ระหว่างการต่อสู้กับกองทัพรัฐฉานในยุคของขุนส่าบริเวณดอยหัวม้าและดอยใกล้เคียง รวมจำนวนกว่า 5 ฐานปฏิบัติการ ในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อปี 2538 ทำให้มีการอ้างสิทธิ์มาต่อเนื่อง ปัจจุบันกองทัพรัฐฉานภายใต้การนำของพลเอกเจ้ายอดศึก ได้วางกำลังตั้งฐานคอยป้องกันเหตุสู้รบในบริเวณใกล้เคียง เนื่องจากเป็นพื้นที่ไม่ไกลจากฐานบัญชาการใหญ่ดอยแตแลงของกองทัพกู้ชาติรัฐฉาน และกองทัพว้า เคยมีการปะทะกับกองทัพรัฐฉานของพลเอกเจ้ายอดศึก ในพื้นที่แนวปะทะวางกำลังบริเวณดอยแตแลงมาแล้ว เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา เช่นกันกับฐานทหารของไทยที่มีการตั้งประชิดแนวกำลังป้องกันของทั้งสองฝ่าย ตามแนวชายแดนของไทย โดยกองทัพสหรัฐว้าถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีขนาดของกองทัพ และความทันสมัยของอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่เป็นสองรองใครชนิดที่แม้แต่กองทัพเมียนมายังต้องผูกไมตรี และตลอดการสู้รบในเมียนมาหลังรัฐประหารของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ทหารทั้งสองฝ่ายไม่มีเหตุปะทะกัน และต่างฝ่ายต่างพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพื่อหาแนวทางเจรจาในพื้นที่พิพาททางตอนเหนือของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ติดกับจีน โดยเหตุที่กองทัพสหรัฐว้ามีความใกล้ชิดกับจีนแผ่นดินใหญ่ ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ รูปแบบการปกครอง ชาติพันธุ์ และยังมีประโยชน์ตามแนวชายแดนของจีนและเมียนมารวมไปถึงแนวทางการขยายเขตปกครองพิเศษของเมียนมาซึ่งกลุ่มทุนจีนก็กำลังเฝ้ามองมาที่เชียงตุง และท่าขี้เหล็ก เขตพื้นที่รับผิดชอบของรัฐฉาน ที่แบ่งพื้นที่รับผิดชอบกับกองทัพเมียนมาในการดูแลรักษาผลประโยชน์ตามแนวชายแดนร่วมกัน ดังนั้น หากพื้นที่ดังกล่าวไม่เร่งแก้ปัญหา และเจรจาแบ่งพื้นที่ชัดเจน อาจจะส่งผลกระทบได้ในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อกองทัพเมียนมายังมีความเกรงใจพี่ใหญ่อย่างจีน ที่เป็นแบ็กหนุนหลังกองทัพสหรัฐว้า จนไม่เกรงกลัวใครในใต้ล่าดินแดนเมียนมาอยู่ในเวลานี้